น้องแน่ที่ว่าน้องเดินอันไหน นู่นไหม
ใช่แล้ว
อืม ให้น้องเลือกว่าน้องเดินไหน
ไม่รู้ไปไหนดี
ไปไหนดีวะ เออน้องเดินสีชมพู น้องจะไปที่สีส้มลูก ใช่แก่ๆ ใช่แก่ๆ ใช่ติดน้องทั้งตัวเลยนะ อ๋อน้องชอบสีส้มมากกว่า น้องชอบสีส้มมากกว่าเลย เออเดินสีส้มไปไหนลูก ไปไหนคะ
บอก
เออชอบสีส้ม
เจนนิเฟอร์
วันก่อนก็แม่ใจเดินนึงก็ไปหาสีส้มสิ
มันเนี่ยน้องของขวัญน้องชอบสีส้ม
อืม เรียกที่ว่าน้องเดินไป
I am you
นั่นมันสีชมพู
by you beautiful.
เลี้ยวไปที่สีส้มแล้วน้อง เลี้ยวไปที่สีส้มแล้วเขา ชอบสีส้ม แสดงว่าน้องก็พ้นชอบสีส้มเดิน ไปไหนไปไหน เอ๊ะตอนอยากมุดเร็ว ชอบสีส้ม เอ๊ะชอบสีส้มมัน เอ๊ะเอ๊ะว่าสีชมพู อันไหนดีเนาะ อันไหนคะ อันก็เรียกว่าอาปีอาปี
อาบีไหม อาบีไหม
อาปีเลยอาปี
อาบีไหมอะอาบีไหม อาบีไหมอะ
โอ้ตัวยางเกาๆนะ วันนี้น้องซื้อเกาๆจ้ะ น้องเกายาวนะ
จอจีแล้ว
จริงดุงดิงเอาให้น้องเดินไปเลย ให้น้องเดินบนพื้นมั้งน้องทั้งมาใช้ข้างนี้มา น้องไปนั่งข้างนี้ลูก ให้น้องเดินบนพื้นในที่น้องเดินเร็วไหม
ของขวัญอาบีเร็ว อย่านั่งซื้อน้องมาหรือไหม
ลื่นลื่นน้องก็ลื่นลื่น ลื่นวันนี้เลยนะ นั่นน้องหยอกกาวนะดูนะลื่นตีนลื่นตีนพอลื่นตีนก็อยากกุ้งน้องเห็นไหม ลื่นนะลูกลื่น มันลื่นนะ
พี่เปาเอว
โอ้ลื่นลื่นลื่นหน้าชิกเลย เอ้า
นี่เดินมาพี่เปาเร็ว
ไปไหนดีไปไหนดีเดินยาวๆเลย
เอา นี่เตามันไปหาปอ
เลดี้ว่าเต่าไปตามเต่าไปตามไฟไฟไหม ไปดู
แต่ที่น้องไปหาปอหาพี่เปา
เออ
มีการเลขไหมวะ
ไปตามเต่าหรือว่าไปตามอะไรดี
นูปออันนี้พี่เปาไปหาใคร
โอ้ ตามเตาแล้วน้องเอ้ยอย่างงักอย่างงัก เอ้ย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 ไปตรงหรือว่าขึ้นเตาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้นางก่อนนางก่อนมาปืนละ ปักปักเหยียดแหม่มเหนื่อย เหยียดแหม่มกูเหนื่อยน้องว่ะ โอเค
โอเค